ขอบคุณน้องที่เขียนมาถามนะจ๊ะ ให้พี่แชร์เกี่ยวกับความกดดันในที่ทำงานของบริษัท เอาที่หลักๆ 3 อย่างก่อนนะวันนี้ อย่างแรกก็คือบริษัทพวกนี้เป็นบริษัทที่มันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แล้วเราต้องวิ่งและตามมันให้ทัน กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อีก แล้วก็เซฟไว้เผื่อไว้ได้กลับมาดูอีกนะ อันดับ 2 เราจะรู้สึกว่าเราเก่งไม่พอตลอดเวลา เพราะว่ามีคนที่เก่งกว่าเราเยอะมาก อย่างเช่นตอนพี่เข้าไปทำที่ Airbnb อะแต่ละคนที่เขาจ้างมาคือแบบเป็นแบบ bilingual คือพูดภาษาบ้านเขาได้ภาษาหนึ่ง แล้วก็เขาก็พูดภาษาอังกฤษได้ เรารู้สึกว่าตอนแรกเข้าไปภาษาอังกฤษเราใช้อะเรายังเขียนไม่ถูก grammar ก็มีเพื่อนมาคอยตรวจ grammar ให้เราอะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันดีไม่พออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อันที่ 3 ก็คือมีการแข่งขันสูงมาก เพราะว่าทุกคนเก่งหมด แล้วเวลาเขามีตำแหน่งใหม่เข้ามาเนี่ยทุกคนก็ต้องแข่งขัน จะแอบแบบแข่งขันกันแบบเงียบๆ แล้วในที่ทำงานพวกเนี้ยเขาจะพยายามผลักดันให้เราโต ซึ่งกว่าจะให้เราโตเนี่ยเราจะต้องมีการแบบผลงานตลอดเวลา แล้วก็ทุกอย่างก็ต้องทำแบบรวดเร็ว สิ่งที่พี่อยากจะบอกน้องๆก็คือ 1. ถ้าเรามีความอดทน เราจะผ่านมันได้ทุกอย่าง 2. เราจะต้องมีความเตรียมพร้อม ทุกครั้งที่มีใคร feedback เรามา เราเห็นสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เราเอานำมาแก้ไขในการพัฒนาตัวเอง แล้วก็ 3. เราเก็บความเป็นไทยของเราไว้ก็คือความอ่อนน้อมถ่อมตน ฝึกที่จะฟังเยอะๆ เวลาพูดอะให้พูดในสิ่งที่จำเป็นและสำคัญ มันจะทำให้เราดูฉลาดมากในที่ทำงาน ยังไงก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์แล้วก็เขียนมาถามได้อีกนะ